อ้าวสวัสดีเช้าพฤหัสครับ ทานข้าวเช้ากันครับผม นี่ กะเพราไก่นะครับผมกะเพราไก่แบบไม่เก๋ ไข่เจียวแบบไม่เก๋นะครับผม อืมอ่ะลุยเลยแล้วกัน อืม เผ็ดๆแซ่บๆแต่เช้าครับ <laughs> คำใหญ่ๆเผ็ดๆนะ วิถีครีเอเตอร์ ทำเลยครับ ทำไปเลย จะคลิปสั้นคลิปยาว จะภาพนิ่งข้อความ ส่งไปเลยครับ ได้เหรียญ ถ้าเกิดใครเปิดการตั้งค่าโบนัสแล้ว ได้เปิดการตั้งค่าโบนัสแล้ว ทำเลยครับ ทุกโพสต์ได้เหรียญ สำคัญที่สุดอย่าลืมปฏิสัมพันธ์นะครับ ตอบคอมเมนต์เพื่อนด้วย เพื่อนเข้ามาคอมเมนต์เราก็ตอบคอมเมนต์เรา ในโพสต์ของเราก่อน พอตอบของเราเสร็จปุ๊บก็ ไปเยี่ยมเพื่อน นะครับผม ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนที่เพื่อนเข้ามาคอมเมนต์เรานะครับผม อือหือ เผ็ดๆแต่เช้าเหงื่อออกเลย โอเคครับ อืม เยี่ยมนะครับ